คาเกลือคาเกลือ คาเกลือคาเกลือลุกขึ้นสิลูกลุกขึ้นลุกขึ้นแอะอย่าไปดึงคาเกลือไหนเกลือ เกลือตายยัง เกลือตายยังไหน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  ไหนนี่เหรอเกลือ ตายคาตีนวินเลย เออตายแล้วมันตายแล้วเดี๋ยวลูกวินฆ่ามันตายแล้ว
เฮ้ยไม่ฟังเลย
วินฆ่ามันตายแล้ววินฆ่ามันตายแล้ว ครับวินฆ่ามันตายแล้วเดี๋ยวลูก วินฆ่าเออเกลือไงเกลือไง ไหนพี่ภูเหรอพี่ภูมันปีนเหรอ พี่ภูมันปีนอีกแล้วเหรอเนี่ย ภูตกนะ ภูตกนะไม่ปีน วินไม่ปีนวินไม่ปีน วินเดี๋ยวโดนพี่แน็ก วินถอยมานี่
ตรงนั้นก็นอนตรงนู้นก็นอนตรงนี้ก็นอน
ไหนคือไหนคือจะไปไหนเอาไปทั่วแล้วนะ นั่นดูเบอร์ ดูเบอร์มันปีนเสา โอ้ยไปไหนเลย
ตาเวทตาเวท
เหนื่อยไหม เหนื่อยไหมเบอร์เหนื่อยไหมเหนื่อยไหมแน็ก แน็กชื่อแน็กดีเรียกแน็กดีใครพาเรียก
เออรู้แล้วสเน็คแจ็ค
สแน็คแจ็คเหรอ
สวัสดีสเน็คแจ็ค
สวัสดีสแน็คแจ็ค
สวัสดีภูเขา
สวัสดีภูเขา ร้อนไหมครับ
ร้อนมาก
ร้อนมากเลย
แม่
ปีนเสาบ้านเหรอเนี่ย
ดูแม็กดิ
แน็กอย่าปีนขึ้นไปสูงเดี๋ยวตก มีมือมีเหงื่อด้วยเดี๋ยวตก
ไอ้หนึ่งมาแล้ว
หนึ่งมาแล้ว
ไม่มันมีเงินอ่ะ
หนึ่งมีตังค์ที่ไหนอ่ะหนึ่งเอ้ย รอ
กี่อันอ่ะ
ทำไมว่าเอาฟรี ทำไมว่าเอาฟรี
มันไม่ได้เอาฟรีมัน
แล้วมีตังค์ที่ไหนแล้วมีตังค์ที่ไหน แล้วได้ตังค์จากไหนมาเลี้ยงเพื่อน ดูโห สปอร์ตแท้ โอ้โห มีตังค์ซื้อเพื่อให้เพื่อนกินด้วยน่ะ เอ็งคือรวยแท้หนึ่ง ฮะ นอ แล้วตัวเองกินอะไร ตัวเองกินอะไรหนึ่งกินอะไร ก็ผมไม่หิวผมมาให้เพื่อนเหรอ โอ้โหเพื่อนนี่
เปิด
โอ้โหเพื่อนเลี้ยงไหนโชว์ซิโชว์ซิเพื่อนเลี้ยงโอ้โห เพื่อนเลี้ยงสุดยอดเลยไหนดูหน้าเพื่อนชัดๆสิหน้าเพื่อนคนเลี้ยงน่ะ
เฮ้ยหนึ่งจะปีนไปสูง
โอ้โห เนืองอย่าปีนไปสูงลงมาลงมาเดี๋ยวตก เร็วเร็วลงมาเลย
แล้วเขาจะโดนเขาทิ้งลาเลยบอก
ลงมาลงมาเร็วๆเข้า
ปีนขึ้นไปต้องลงมาให้ได้
เออปีนขึ้นไปแล้วลงมาให้ได้ ลงมาเลยนะ
แต่มือเขาลื่นนะเขาเกาะไม่ได้อยู่
มือลื่นนั่นแหละเดี๋ยวมันจะตกไงลงมา
เปิดได้ยัง
ครับ
ว่ามันเป็นโรคนอนหลับ
นายข้ามาแล้วไม่มีกือแล้วลูก ไม่มีกือแล้วไม่มีกือแล้ว กือไม่มีแล้ว
แม่เดี๋ยวน้องภูมานะไปตรงนู้นอ่ะ
ไปด้วยไปเย็นแล้วไปกลับบ้าน ไป ไป เดินไป ครับไม่เอาไม่เอาเอะแอะเอะแอะไป